นมัสการครับพระอาจารย์ครับผมเออ
อ่าเจริญพรนั่นคนมีโชคป้าคุณน้ำ
ผิดดิ
ป้าคุณน้ำ
ฮะ
ผิด
อิหยังเหรอ
นมัสการไหมเนาะ
อี เอา
นมัสการครับผมหลวงตาปริศนาครับ
เจริญพรคนมีโชค
โอ้ยจะพาว่าหยัง
<laughs>
อันนี้พ่อพร้อมกันมาจังเลย
เอาพร้อมกันเลยดิครับ
เอาป้าคุณน้ำโชคเนาะ
เอา เอาคุณน้ำ
ครับ
เออเอา
โชค
เอาเมื่อกี้ผิด
เออ
เรียกพระอาจารย์หลวงตาปริศนา
โอ้หลวงตาปริศนา
ครับ
กับ คือเก่าล่ะ
อืม
เออ
คือเกาตี
คือเก่า
เออไปยังไหนไปจะทางไหนเนาะไปยังไหนเนาะ
มาตาหน้าครับ
บ่
สามสี่มือมานี่ไปหาปลาอย่างเดียว
ว่า โอ้หาปลาบ่ได้เดินทางมันบ่
ครับ
บ่ได้
กะ
ล่องไปยังไหนหาทำคลิปทางไหนตัว
ไปอยู่ครับทำคลิปกับไปคือกัน แต่ว่า ช่วงนี้ยายเฒ่ามาอยู่น้ำเพิ่น
ฮะยายเฒ่าไสบ้านไหน
ยายทวด
ยายทวด ทางไหน อยู่ไสมันอยู่นำอยู่ไส
มาเอามานำมานำอยู่เฮือนไหมครับ
โอ้โอ้โอ้
ผู้เฒ่าๆไหมครับ
เฒ่าเฒ่า บ่ได้เห็นเพิ่นดอกบ่ได้
ผมผมสิพ่อร้อยปีแล้วนี่ค่ะอายุเพิ่น
เราซื้อหยังเราซื้อหยัง
อ่าแม่ยายทอง
อ่า หลวงตามโชค มีท้อง
เก้าสิบแปดปี
แล้วตะกี้ตะกี้เราไปอยู่ไส
ตะกี้เราอยู่น้ำ ลูกสาวร่องเราอยู่พูนหนองคาย
โอ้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 
ครับวันนี้ก็เลย
มาอยู่นำ
ครับเอาเพิ่นมาอยู่น้ำ
อืมดีแล้วดีแล้ว
เพิ่นกินแตะต้มปลา
โอ้คนมักปลา
ครับ
อืมต้องดูหาปลาดิคนมีโชค
ก็ก็เลยต้องก็เลยต้องไปหาป่าเรื่อยๆ
ต้องขยันเจ้าต้องขยันขึ้นอีกแล้วนี่ ภาระขึ้นมาอีกแล้ว
อ่า หน้าที่
เออแม่นเท่าหน้าที่ต้องดูแลเออ
ครับ กับ ครับ หน้าที่หน้าที่นะครับกับ
อืมเดียวแล้วได้บุญได้บุญกุศล
บ่เป็น
อืม
บ่เป็นภาระแต่ว่าเป็นหน้าที่
เออ
ครับผม
ท่านว่าภาษาโลกกับภาระท่านว่าภาษาธรรมกับว่าอันเอาบุญ อืม
<laughs> บัดนี้ เป็นยังไงนะครับหลวงตา ตั้งแต่ต่อหวดมานี่มีฝันมีนั่นแน่ไปเป็นตะคือบ่หวดนี่ครับ
ฝันเลย ฝัน ขึ้นด้วยวะ ขึ้น ขึ้นที่สิบแปด
อุ้ยจดไว้พร้อม
อืม
ฝันขึ้นวันที่สิบแปด
อืม
ต่องวดตัวหัน
วันที่
เกือบ
เกือบ
สิบแปด
เกือบ
เกือบเกือบสิต่องวด
เกือบเกือบสิต่องวด
อืม ล่องตองหมด
ครับถ้าฝันขึ้นวันที่สิบหกนี่ต่องวดทันที
แมน
แม่น
นะครับแต่ว่านี่ฝันขึ้นวันที่สิบแปด
อืม
ต้นงวด
แมนก็มันอยากฝันกับบ่ฝันเนาะจะว่าไงเนาะ
<laughs> โอ้ยกัน
อะไรจังหวะว่าฝันเอาฝันเที่ยงนี้ใกล้สิสิลุกนี่ ฝันเห็นเลขเป็นตัวเลขขึ้นมาเลย เพราะว่าเบิ่งคักเลยตั้งใจเบิ่งคักเลยเอาความตั้งใจของนี่มันความฝันนี่เป็นจริงนี่แหละเอาความตั้งใจกันมาเบิ่งมันจะคักเห็นคักเลย มามามามันก็หยุดเห็นหมดเลย
ลอยลงลงลอยลงลงมาเลยบ่ครับ
มันลอยดิลอยเลี่ยนเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงกันมาเลยสามคูสามหาง
อ๋อ
เลขสามโต
งวดวันหันเป็นหยังคือตีเลขบ่ถือ
มันก็ให้จะไปรู้เนาะคือกันนะครับทุกคน
ข่อยบ่ได้มานำข่อยบ่ได้มานำหมู่
เอาคือสิได้ตีฝันเห็นตัวเลข
เอาเตียวเลขท่อเน่นหน่อยนี่เน่นก็เป็นหนึ่งนี่
มันก็ มันก็บ่รู้เลยเนาะ
แล่นสองขาแล่นนี่
เออเออป้ากุนน้ำโชคเลยมาครับป้ากุนน้ำโชคมาแล้วสิตีให้
บ่ได้มา แล่นแล่นนี่น่ะสองขาแล่นกับสองก็
เน้นเน้นเน้นน้อยก็เป็นซอง
เน่นก็เป็นแปด พระอันนี้ก็เป็นแปด
แปดแปดแต่ได้มันก็เขาจะแปดหนึ่งเท่านั้นแต่สองบ่มีเท่านั้น
แปดหนึ่ง หนึ่งสอง
โอ้ย
ก็สองขาในแล่นนะ
มันมัน
เออ
ก็แม่นนั่นล่ะคันเลขออกแล้วตีไปยังไงมันก็ถูก
แม่นจะจังไรก็คือที่
เออ
ข่อยบ่ได้มานำได้ยินแต่เขาอันซุ่มดันหัวขวน
เออ
โอ้ยเนาะ
เออ
อ่า
ตัวเลขตัวซ้ำเน้นน้อยแต่ว่าบ่ในฝันบ่มีเน้นน้อย
เออ
โอ้บ่
ครับแล้วเฮาสิตีเป็นเน้นน้อยได้จังไดแม่นบ่ล่ะ
โอ้บ่ เออก็ว่าว่าตัวตอนนี้น้อยเนาะ
ครับ
ก็
เลขตัวใหญ่ซ้ำเน้นน้อยนี่ซ้ำซ้ำ
โอ้เป็นสั่นแม่นบ่อ่า
ครับ
เออเอาเว้า
ฟังผิดสั่นตัวสั่น
เว้าตัวบัดอันตัวก็
อืม
มันเห็นคักๆแล้วมันก็หูเหนียวขึ้นมา ก็เมื่อไงกะก็ตีสี่กว่าเนาะห่วย
คอนสิแจ้งเนาะ
ตื่นเลยเออตื่นมาก็มันจำได้ก็จดจดจดเขียนเขียนไว้เลยย่านกันลืมล่างงาไปแล้วมันลืมในความฝันคน
แม่นอยู่บ่
จำไว้เด้อ
อ่า
ให้
เอ้า
หูเนี่ยตอนไหนจดไว้ตอนนั้นเด้อฝันเห็นยังก็สร้าง
อืม
จดไว้เลยยังมื้อเช้ามามันลืมล่างงาลืมเลยคนเขาให้ลืมตัวมันเป็นมันเป็นจังซั่นพวก
อ่า
วิญญาณยมบาลเขาสิให้ลืมความฝันเขาสิล้างความฝันล้างความฝันนะ
อืม ตั้งพ่อข่อยบ่ค่อยจำบ่ค่อยได้ล่ะว่ะ
จะว่าจดไว้เลยบัดนี้เจ้าจำเทคนิคไว้เลยที่หลวงตาวานให้จดไว้เมียว่าตอนนี้จับกระดาษกับปากกาว่านอนต่อแล้วบัด
อ่า อ่า
ตื่นมาบ่ลืมบ่มีลืมจังซี่จังซี่ก็
อ่า
เขาไปล้างหน้าเขาเฮ็ดให้ลืมตัวเขาไปล้างหน้าตอนเช้า พวก พวกผีพวกยมบาลเขาสิเฮ็ดให้เราลืม
อ
บ่ให้เราจำบ่ให้จำความฝันได้
ืม ครับ
เป็นนี่เป็น
เป็นเป็นจังซั่นบ่ครับ
แม่นลองพิจารณาเบิ่งเด้อเป็นทุกท่ายดิโอ้ฝันดีๆสร้างขึ้นบ่ออกนั่นน่ะนั่นน่ะเขาเฮ็ดให้ลืมแล้วเขาคือว่ามีทางเดียวคือจดไว้
อืม ให้ว่าฝันปุ๊บตื่นขึ้นมานี่ให้จดทันทีเลยอย่าเพิ่งล้างหน้า
แม่นอย่างเงี้ย แม่น
กินข้าวซะก่อน
นอนจดค่าบอดโดดจดค่าบอด
เอาจดคาบอน
ห้องเงียมาโอ้เงียเวลาตีนั่นโอ้ ฝันจนจดปุ๊บปุ๊บโด้ด
โอ ยมันก็สิบ่ได้เตรียมปากกาครับสมุดมาไว้แล้วเนาะครับพระอาจารย์ไอ้หลวงตาครับ
เอาไว้ข้างๆเอาไว้ข้างๆบนนอนเอาไว้ข้างๆบนนอนเตรียมการไว้เลยเป็นคนมัก
เอา ฟังเด้อครับบาดนี้เด้อ
ฟังเด้อบาดนี้
สายนี่
เทคนิคหลวงตา
ฟังเด้อ
เออ
บอกก่อนเฮาสินอนนี่ครับก่อนอื่นอย่าลืมปากกาครับสมุดเอามาวางไว้ข้างๆ
<laughs> นี่ดี
อย่าลืมเด็ดขาดนะ
มันเป็นสั้นนี่มันมันลืมหมดทุกคนนี่เป็นนี่
นะครับ ลืมหยังก็ลืมได้ก่อนนอนห้ามลืมสมุดกับปากกา
เนี่ยก็สายสายสายนี่แหละวะ สายเลขสายเบอร์นี่แม่นรวด
ให้ว่าฝันปุ๊บตื่นขึ้นมานี่จดทันทีเลย
แม่น
นะครับจังค่อยสิบ่ลืม
อืมนั่นน่ะเทคนิค
ครับ อื
กันลืม
มเอาเอาผมก็สิได้เตรียมไปไว้แล้วบาดนี้
อืม อืม จดไว้เอาไว้ข้างๆบนนอนอยู่ขวางนั่นละอืมลุกมาโอ้เนี่ยจดเลยอย่างนั้นน่ะดี
ครับ เอามานี่หลวงตาคือว่าเลขสามตัว
ตามตัว
ลอยองค์ลงองค์ลงมา
มัน ก็ร้อยเลี่ยนเลี่ยนเลี่ยนกันมา
ให้ว่าไหลลิดๆๆมาเราหยุด
ค่อยๆมันก็บ่ไหลเร็วหรอกค่อยๆไหลมาไหลมามาหยุดมาหยุดคูนึง
อื ม คือจังเวลาเขาประกาศอย่างที่เป็นตัวหนังสือดิจิตอล
แม่แม่คือยังคือจังเลขหุ้นเนี่ยมันค่อยมันสิค่อยแล่นมาแล่นมาแล่นมา
ครับแล้วก็หยุด
มันก็หยุด
หยุดหยุด
แล้วก็แล่นมาหยุด
ครับหยุดโชว์จักหน่อย
แล้วก็หยุดเลี่ยงกันสามคู่ ครบแล้วสามหางแล้วมันหยุดจึกทีเดียวเลยบ่
เอาสามหางคุณบอกครับนี่
อืม
เนี่ย สามหางอยู่ที่เลขมันให้มาขึ้นมาแล่นอืม
เลขสามตัว สามหาง
อืม
เป็นเก้าตัว
เป็น สามตัวสามหางนะ
สามตัวสามหางเนี่ยบุ้ย
เออแม่นเขาเอิ้นสามชุดเอิ้นสามชุด
โอ้ยจำสุดคุณบอก
สามชุด
เออสามชุด
อ่า
ว่ามันสิเป็นเลข
เรียกว่าสามตัวตอนชุดชุดหนึ่งก็เอิ้นหางอะไรเห็นบ่
ครับ
อ่า
เอิ้นชุดเอิ้นหางอะไรนี่ก็มาแล้วหนึ่งมาสองมาสามจังซี่
บ่มันสิเป็นสามตัวหน้าสามตัวล่างแล้วก็สามตัวบน
อืม
กาบ่รู้อืมก็ก็สิเป็นคือจังนั้นงวดสามสามแปดสี่น่ะ
บ่เนาะบาดนี้เนาะ แมนทั้งหมดนั้น
กับสามห้าศูนย์น่ะงวดมันออกนั่นละอย่าเป็นจังซั่นนี่คิดว่า
ครับ ได้สามหาศูนย์ครับกับสามแปดสี่แม่นบ่ครับตอนนั้น
อืมอืมแม่น
ไอ้อันนึงออกสามตัวบนอีกอันนึงไปออกสามตัวล่าง
อืม แม่นมันสิย่านเป็นทำนองงวดนั่นอยู่ดิ
เอาบาดนี้หลวงตา
อืม
มันมีเลขอีหยังแน่ครับบาดนี้ว่าเบิ่งดู
อืม จด
ครับผมเตรียมตัวสิจดแล้วนี่
อ่าแปดสามสาม
แปดสามสาม
อืม
ครับ
อันสามเจ็ดสาม
ครับ
ศูนย์เก้าสาม
อุ้ย สามคือเด่นแต่ละบาทนี่
วิ่งสามแล้วบัดน้องตายวิ่งสาม สามตัวเดียว สามบนสามล่าง ฟันแหลกนั่นแหละ ถ้าพอฟันก็มันเท่านี้ละเลข นี่แหละมักสามน่ะนั่นื
อ มเลขสามหางเนาะ
สามอืม
โอ้มีโอกาสที่จะเป็นสามตัวล่าง นำนี่ครับนี่
อืมตัดเป็นสองตัวเป็นหกประตูก็ได้อยู่อืม ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเอา ความฝันจะเป็นแนวทาง
หลวงตาสิตัดให้บ่ครับนี่หรือว่าให้ เอฟ ซี ตัดเอาโลด หลวงตาสิตัดให้บ่ครับนี่หรือว่าให้ เอฟ ซี ตัดเอาโลด
เอฟ ซี ตัดเอาไปเย่หลวงตาตัดเถอะมันให้เขา
อืม
เดี๋ยวค่อยตัดก็ได้ห้าฟันอีก
เจ้าให้ อืมเอาไว้ก่อนนะพี่นะ
อ๋อห้าฝันย่ำเนาะ
ห้าฟันย่ำอีกห้าฟันอีกอีก
เออ เออ
มานี่ถ้าตัดสองตัวนี่ มันจะมีสามสาม
แต่คำหลวงตาติดตัดให้มันก็หลายตัวยันเป็นหลายตัวก็แล้วบ่
แม่น
บ่หลายดิเบิ่งเลยผมสิเว้า
บ่หลายดิ
มันจะมีศูนย์สาม มีสามสาม เจ็ดสามแปดสามเก้าสาม
จะกูนับของลูก
ศูนย์สามสามสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามเลขห้าหาง
หาหาอยู่ที่ไรอยู่ห้องอู่อยู่ที่เก่าละเอาไว้จะรอเบิ่งฝันหามัน
เอาไปให้แน่มาตะกอน
เนี่ยมึงเกิน
ครับ
เดี๋ยวค่อยตัด
ฝันแรกมันหรอก
แม่น
ไม่ได้ไกลมือหรอก
อ
อืมืถ้าหลวงตามาถ้ามาอีกหลวงตาฝันยังค่อยเข้ามาอีก
ม ค่าเทือเน้น
อืมหามันหามันย่ำหามันฝันย่ำของเก่าเนี่ย
ย่ำเนาะครับเนาะ
รอมันก็จะเพิ่มสรุปเถอะ จะแค่ฝันแรกฝันแรก
ฝัน ฝันเห็นเลขย่ำไหนออกย่ำนั่นสามงวดติดครับมีงวดบางนึงนี่
หลุด
งวดเมื่อกี้นี่หลุด
อืม
อ่างวดงวดก่อนงวดก่อนกับงวดเมื่อกี้หลุดหลุดสองงวด หลุดสองงวดดิ
หลุดงวดเออแม่นเออเออ
เข่าสามงวดเรามาหลุดสองงวด
เออ
รุดกับไก่เคียงอยู่ดิ
กะไกอยู่ครับแต่ว่ามันก็หลุด
งวดงวดงวดสามเก้าหนึ่งมันหลุดเนาะมันบ่สองตัวตรงเนาะมันเป็นแค่จับตัดเอา
ครับ เอาบานี้ นี่เด้อครับผมแนวทางของหลวงตาปริศนาครับฝันต้นงวดครับ เลขสามตัวล่ออ่าไหลมาไหลมาคือจังอ่าเป็นตัวเลขดิจิตอลเนาะครับเนาะไหลมาแล้วก็แปดสามสามไหลมาก่อน
อืม
ตามด้วยสามเจ็ดสามบอกครับ
งานเลี้ยงกันหน้ากันเนาะ นี่ก็มาหยุดพอมันมาครบมาแล้วมันก็หยุด
ครับ
จึกเลย
แล้วก็ศูนย์เก้าสาม
เออหลวงตาก็เบิ่งคักๆแล้ว
ครับ
ว่าเป็นว่า เป็นอีหลีหุ่นน่ะมันบ่บ่คิดว่าความฝันหุ่นน่ะ แต่นั่งอ๋อมันเบิ่งคักนะมันเห็นคักนะมัน อ๋อพ่อโอเคแล้ว
ครับ
เมียไปเลย
ผมกับดินผมกับมักดิสามเพราะว่า ได้สามงวดนี้มักสาม
อืมมักสามเนาะ
ครับ
หลวงตาก็มักสามเงิน สามหลักแสนจำไว้อย่าลืมอย่าปาก
สามหลักแสนอืม
เออหลักแสนของรางวัลที่หนึ่งน่ะมันสิมาตลอด
โอ
มันบ่ปลาบ่ถิ่มนี่เห็นมันมันสิรุดก็รุดบ่หลายนี่บ่น่าเกลียด
้
อีกแค่ตัวเดียวเออเอาหาไปหาไปจับใส่เอาบ่
ครับ อืม
สาม หลักแสนเอามาเป็นประเด็นเลยบ่บนกับล่าง ตุ้งอ่ะมันเป็นกันมันงวดว่างั้นบ่เข้ามันมันหลุด
ครับ
อืม
โอ้มีฮอดเลขเบิ้ลเลขหามบาทนี่
อืม
อืม เก็บไป
แปดสามสามเบิ้ลสามสามสามเจ็ดสาม
ไว้
อืม
เลข เลขหามเลขหาบ เอาเด้อครับผมหลวงตาให้เป็นแนวทางครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเบาสู่ฟังนะครับหลวงตาเนาะ
งาน งานแมนเป็นเพียงแค่ความฝันเป็นแนวทาง
ครับ
อืม ชอบกระคัดคัดกระพาน เอฟซีพิจารณาเพิ่งเอาอืม
จะไปพานพานออกก็มันออกแล้วมันบ่ถือ
ว่าแม่นละเอาถือละ
เดี๋ยวแน่ดอกครับฝันต่อไปอาจสิ
อืม เออแม่นก็เบิ่งก็แค่ฝันแรกก็เขียนไว้เขียนไว้มุมหัวว่าฝันแรกจบฝันหนึ่งฝันสอง
อาจสิอาจสิมีตัวเน้นเนาะ ครับ มีมีตัวใดมากเป็นพิเศษบ่ครับในสามหางนี่
บ่ นี่วิเศษสิ
ครับ
ปากกาแดงว่าไง
สีสีม่วงบ่ครับ
ก็ขีดเส้นใต้สิ
โอ้ตัวมักขีดเส้นใต้ตัวมักเอา
อืม
ตัวมักเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้เน้นเด้อครับมักซื่อๆ
มากก็คือ ตรงนี้
โอ้มัก
มากก็คือ
มักที่ศูนย์เก้าสาม
รุ่นอยู่เมื่อกี้นี่มักตัวเดียวกันมั้งสั่นเนี่ย
ฮะ นี่ละ
นะครับแต่ว่า เก้า สามศูนย์
คิดมักเท่านี้ละ
ครับ
ก็ ว่าได้นี่ปานใด แค่แนวทาง
ครับ เอาโอเคครับผม ไปบุญเฮงแล้วไปบัดนี้
แล้วแล้ว
แล้วแล้วเนาะบัดนี้ก็สิรบกวนหลวงตาสำนีด้วยครับบัดนี้ครับ
อืม
ครับขอบคุณหลวงตาหลายๆครับผม
อ้าวเจริญพรสาธุสาธุ
ค่ะ